สวัสดีนะคะพี่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาหลากหลายรายการนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็มีราคาเริ่มต้นที่องค์ละ สามร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ปิดคู่ สี่ร้อย นะคะ แล้วก็มี สี่ร้อย ปิดคู่ หกร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงลองเลือกดูเลือกชมกันก่อนนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ เริ่มกันที่รายการที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์ละสามร้อยบาท เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ เนื้อผิวนะคะ รูปร่างลักษณะพระพี่ๆเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ พลิกด้านหลังให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ พลิกด้านหลังให้ดูให้ชมกันเลยใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เนื้อผิวสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้เห็นใกล้ๆชัดๆกันนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จเกศ สมเด็จอันนี้จะเป็นไกเซอร์นะคะ อันนี้เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นไกเซอร์นะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้มีคราบปิดเหมือนว่าเหมือนชุบรักแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นรอยแตกลายงาซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกนะคะ เป็นคล้ายๆเกศชโยอกเป็นร่องเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ หกนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาทรายการที่หกนะคะ พลิกด้านหลังให้ดูให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวน้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดพระนางพญานะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นพระนางพญารายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าแบบนี้นะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตานะคะเป็นพระปิดตานะคะ พิมพ์หลังแบบแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะคะ รายการที่เก้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินเหรียญจอบใหญ่นะคะ รุ่นหนึ่ง หลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ หน้าสวยเลยนะคะ คมชัดไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเสมามีรอยจานหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเสมามีรอยจานนะคะ รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้เขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นเป็นคนวาดให้ด้วยนะคะ เนี่ยพระพระพุทธรูปด้านหลังนะคะ ตัวยันด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อวาดให้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสองนะคะ อ๋อไฟขยับไม่ได้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสองนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ พี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดกับน้องนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระนอนแบบนี้นะคะ เป็นพระนอนแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ด้านหลังมีตาปั๊มคล้ายๆตาปั๊มที่เขาปั๊มพวกสมเด็จเลยนะพี่ นี่นะคะ เป็นตาปั๊มสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เป็นพระนอนนะ น้องดูว่าเป็นพระนอนแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นพระนอนนะคะพี่แบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบสี่เนื้อผิวเก่าเดิมแห้งแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตาต่อโค้ดนะคะ ด้านหลังมีต่อโค้ดหมูทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินเหรียญจอบใหญ่นะคะ แต่เหมือนแบบมีจุดเม็ดเหมือนคล้ายๆทรงพิมพ์เขาเรียกว่าไงนะ ทรงพิมพ์ขี้ตาเลยนะพี่นะ อันนี้แต่นี้จะเป็นเหรียญจอบนะคะ ลองอธิบายตามที่เห็นเลยนะคะพี่นะ บางเหรียญบางองค์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ดูแปลกๆนะคะ เพิ่งได้มาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ จะเป็นเนื้อผิวสีน้ำตาลนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลาวัดโพสีสะอาดนะคะ เหรียญปิดตาปลดหนี้ รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ องค์ละสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่เนาะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ เขียนวัดละหารไร่นะคะ เขียนวัดละหารไร่นะคะ เรียมกรอบสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ รายการที่สิบ เจ็ดนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อชุบ ไอ้อันนี้เป็นเหมือนกระเบื้องเลย เป็นเนื้อเคลือบกระเบื้องแล้วก็ชุบรักปิดทองนะพี่ อู๋ อันนี้ทำหลายอย่างเลย องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อชุบ กับเคลือบ เขาเรียกว่าเนื้อเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหน้าแล้วก็มีค่ะ มีลงรักปิดทองทับมาอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้คือแล้วส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อลงรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวสีดำๆนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ได้มาสององค์นะ เดี๋ยวลองส่องหน้า แต่หน้าพระน้องมองแล้วดูต่างกันนะคะพี่ อ่า ลองดูนะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้านี่ รายการที่สิบเก้านี่หน้าเขาจะใหญ่กว่ากันนะคะพี่ แต่องค์นี้จะไม่เหมือนไม่ใช่เนื้อเคลือบนะ องค์นี้จะไม่ใช่เนื้อเคลือบนะคะ อันนี้จะเป็นแค่เนื้อปิดทอง ลงรักปิดทองเฉยๆนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ก็ราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ นี่ส่องด้านหลังให้ดูด้วยเลยนะคะ ส่องด้านหลังด้านหน้าให้ดูให้ชมกันชัดๆใกล้ๆนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้เป็นเหรียญเสมา เหรียญเสมา เดี๋ยวอ่านชื่อพระก่อนนะคะ วัดหนองกับระยอง เอาแก้ว อ่าน้องส่องหน้าพระให้ดูแล้วกันนะคะ พี่เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาวัดหนองกับจังหวัดระยองนะคะ เสมา นี่นะ มีหัวเสือตรงนี้นะคะ เป็นเสมานะพี่นะ องค์นี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้ว เป็นทรงเหมือนทรงใบขี้เหล็กนะคะ วัดกำแพงแสนพิเศษ แปดสิบ แปดสิบสอง ปีนะคะ รุ่นพิเศษ แปดสิบสอง ปีนะคะ ปลอดภัยนะ เป็นเหรียญปลอดภัยนะคะ เหรียญปลอดที่ระลึกเหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ราคา สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าปิดคู่จะอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ถ้าปิดองค์เดียว สี่ร้อยบาทนะคะ ราคาพิเศษกันเลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญทรงเตารีดนะคะ เป็นเหรียญทรงเตารีดนะคะ หลวง ปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ราคาองค์ละ สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละ สี่ร้อยบาทเหมือนกัน รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหมือนหลวงพ่อปานนะคะ ทรงครุฑแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นแบบว่าเลี่ยมเก็บขอบนะคะ เป็นเลี่ยมขอบ สิบแปด เค นะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อผิวผิวพระสวยนะคะ เนื้อผิวพระสวยนะคะ พี่เลี่ยมกรอบเปิดผิวโชว์พระแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆเลี่ยมใสนะพี่นะ แต่มีขอบนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ราคาสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะ วงเล็บนะคะ ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะคะน้องให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ เรียมเก็บผิวให้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีตอกเลขโค้ดสี่สามสองตรงใต้ฐานนะคะ เนื้อผิวนะคะ มีคราบสีแดงๆติดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นเหมือนแบบคราบแห้งๆแดงๆแบบนี้นะคะ ที่องค์พระนะคะ หลวงปู่ทวดนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ น้องได้มาเป็นชุดเดียวกันเลยนะพี่นะ ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะน่าจะเป็นของหลวงปู่สุขไหมคะ นะพี่ เป็นหลวงปู่สุขไหมคะ ด้านข้างเป็นรอยตะไบนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ องค์นี้นะคะ สี่เอาไปแค่สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะพี่ เอาไปที่สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ ถ้าปิดคู่นะคะ ก็มีลดราคาให้เหมือนกันนะคะ จับคู่ได้หมดเลยนะคะ จับคู่ลดราคาให้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อเดิมนะคะ ที่หน้าอกมีรอยจานนะคะ นี่หน้าหลวงพ่อเดิมเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ เหรียญโล่นะคะ เป็นเหรียญโล่นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เดี๋ยวน้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เปิดไว้ที่ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่สามสิบสอง ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสี่ร้อยบาท เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม รายการที่สี่สิบสามนะคะ นี่ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้จะมีคราบชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้จะมีคราบลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่องค์นี้นะคะเนาะค่อยๆส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อผิวเนี่ยเหมือนชุบรักสีดำแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเหมือนมีคราบชุบรักสีดำเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูกันนะ แบบนี้เลยนะคะ เขียนปีพศสองสี่สองสี่แปดห้านะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านใต้ฐานอันนี้จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหนุมานกับตัวยันตุ๊กตานะคะ นี่เขียนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดพร้อมหมวกเลยนะพี่นะ พร้อมหมวกเลยนะคะ พระกิ่งองค์นี้นะคะ ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตามีเส้นเกศาด้วยนะคะพี่ องค์นี้มีเส้นเกศาด้วยนะคะ วัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ มีเส้นเกศาโรยไว้ที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วิน่าชัดเจนสวยงามเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าสามศูนย์นะคะ อายุแปดสิบสองปีนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ สวยคมชัดเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้า ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เขาเรียกว่าพระชัยมงคลหรือเปล่านะคะ เป็นเนื้อชุบรักนะคะ เป็นเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสี่ร้อยบาท รายการที่สี่สิบนะคะ แล้วก็รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นับไปด้วยเลยนะ หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ น้องได้มาสองสีเลยนะคะ น้องได้มาสองสีนะคะ เขียนตรงนี้ว่าวัดบางคลานนะคะ สองสี่ห้าสองนะคะ นี่นะคะ ใต้ฐานนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะ น่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆพวกเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะคะพี่ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาท พี่เลือกสีได้นะคะ น้องมีมาได้มาสององค์นะคะ มีสีทองเหลืองกับสีอันนี้น่าจะเป็นผสม จะออกสีผิวแบบว่าสีนาคนะคะพี่ ราคาเท่ากันเลยนะคะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เขียนหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็เขียนวัดบางคลาน พศ อ๋อ สองห้าห้าสอง เออ องค์นี้เขียนชัดเจนนะคะพี่เนี่ย องค์นี้ตัวยันอักขระชัดเจนนะคะ หน้าหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน แล้วก็มีองค์นี้ องค์นี้พระอะไรอะ พระอะไรนะ ไม่รู้อะ ถามเองตอบเอง องค์เนี้ย องค์นี้ก็อีกองค์นึงนะคะ เอาคิดราคาเท่ากันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอค่าส่งค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะพี่นะ เก็บไปทางส่งฟรีให้ทุกรายการนะคะ แล้วก็ถ้าองค์สีเขียวๆอย่างนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะ รุ่นนารายจักรหลวงปู่ศิลา องค์นี้ราคา เอาไป สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ <coughs> แล้วก็มีหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะ ไม่ได้นับรายการนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าค่อยมาเปิดกันอีกรอบ อันนี้จะเป็นของปีนี้นะคะ ของวัด ของวัดเลยนะคะ หลวงพ่อกลวยองค์นี้นะคะ วัดโคสิตารามพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ น้องขอ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อชุบเงินนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้จะเป็นออกจากวัดนะคะ อันนี้บูชามาจากที่วัดนะคะ ขอองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทละกันนะคะพี่นะ อันนี้นะคะของปีนี้นะคะ ถ้าพี่สะดวกไปที่วัดก็ได้เลยนะคะ หรือว่าไม่สะดวกก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมเก็บปลายทางนะคะ มีสองเนื้อนะคะ ราคาเท่ากัน มีสองเนื้อราคาเท่ากันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกพวกแบบทองแดงมันปูนะคะ จะมีผิวรุ้งๆนะคะ น้องน้องก็บูชามาจากที่วัดอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าพี่สะดวกไปวัดก็ไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะสะดวกปิดกับน้อง น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่เลือกเนื้อผิวได้เลยนะคะ นี่นะคะ บูชามาจากวัดนะคะ กล่องวัดเลยนะคะ อันนี้จะเขียนว่าวัดโคสิตารามนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพระใหม่ปีนี้เลยนะคะ พี่ แต่จะเป็นปีเก่าแล้ว เดี๋ยวจะปีหน้าแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ แล้วก็มี อันนี้พี่ๆสามารถแจ้งชื่อพระได้เลยนะคะ ไม่ต้องแจ้งหมายเลขรายการนะคะ อันนี้ก็เอามาเปิดแบ่งปันไว้นะคะ ยังไม่ได้จัดใส่ถาดอะไรนะคะอ่าอันนี้จะเป็นหล่อ หล่อรอยองค์รุ่นบาทเงินล้านหลวงปู่ศิลานะคะ อันนี้น้องก็ได้มานะคะ อันนี้น้องก็ได้มาอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะคะ จะเป็นหล่อรอยองค์นะคะ มีอุดอุดมวลสารใต้ตูดแบบนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ศิลาอุ้มบาทนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็มี รูปอันนี้ก็รูปหล่อเหมือนกันนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เขียนว่ารูปหล่อหลวงปู่ศิลานะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ แล้วก็มีมาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ แล้วยังมีพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ